นะคะ มหกรรมบ้านและวัสดุก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จัดขึ้นที่เมืองทองธานีค่ะ
เปิดตัวอย่างอลังการเลยนะครับสำหรับงาน Thailand Home and Building Material Fair สองพันสิบเจ็ด หรืองานมหกรรมบ้านและวัสดุก่อสร้าง สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ได้จัดขึ้นโดยสมาคมไทยรับสร้างบ้านระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า มกราคมนี้ ณ หอ สามสี่ Impact เมืองทองธานี โดยในปีนี้สมาคมได้รับความร่วมมืออย่างดีจากผู้ประกอบการรับสร้างบ้าน คอนโดมิเนียม บ้านจัดสรร วัสดุเครื่องมือก่อสร้าง เฟอร์นิเจอร์ รวมไปถึงธนาคารผู้ให้บริการสินเชื่อ ผนึกกำลังและร่วมกันจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ เพื่อกระตุ้นให้ผู้บริโภคสนใจซื้อหรือสร้างบ้านหลังใหม่ รวมไปถึงต่อเติมบ้านและกำลังเลือกหาวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือก่อสร้างที่ทันสมัย รวบรวมมาไว้ในงานนี้อย่างครบครัน ซึ่งเรียกว่ามางานนี้งานเดียวครบเครื่องเรื่องบ้านเลยครับ
งานนี้นะครับก็คือใครที่สนใจจะสร้างบ้านหรืออยากมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองนะครับลองมาเดินงานนี้อย่างอย่างที่บอกว่างานนี้มีค่อนข้างครบ คุณจะเจอกับบริษัทรับสร้างบ้าน เจอกับผู้ออกแบบเรื่องของการตกแต่งสินค้ารวมถึงอุปกรณ์ในวัสดุอื่นๆ ที่ประกอบเป็นบ้าน คุณจะได้เห็นเป็นของจริง ๆ ที่ประกอบเป็นบ้านของคุณนะครับ ก็งานนี้ จัดที่ Impact เมืองทองธานีฮสามสี่ วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า นะครับผมช่วงเวลาก็ สิบโมงเช้าถึง สองทุ่มครับ